มันไม่ได้เกี่ยว
ครับดุลพินิจของพี่ก็จริงอะแต่ตัวผมเนี่ยผมเสพไหมอะผมไม่เสพหรอกผมบอกให้เสียเวลาผมพี่
เอา โอเคเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ตรวจทุกรอบเลยอะ
ผมไม่ตรวจด้วยสิทธิของผมเนี่ยนี่
บัตร
บ่อยเกินอะ
สิทธิ
ไม่มันไม่ใช่แต่เทียบัตรมันอยู่ไหนบัตรอ่ะ
ครับ บัตรประชาชนผมมี
คุณไม่ต้องไปดังไว้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้ว คุณไม่มีอะไรคุณก็ไป
อันนี้ตรวจไปก็ไม่เจอเป็นเบาหวาน
เนี่ย มันเมื่อเช้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็โดน
เอางี้
นี่มันนี่ตรวจ
นะ
คุณปิดเดี๋ยวผมแยกไป
อีกแล้ว โอ้
ผมไม่ได้กลัวหรอกนะ แต่นั้นไม่กลัว
ตัวลายเนี่ยมาตรวจผมตลอดเลย
ไม
ผมโดนทุก่ด่านเลยแล้วเนี่ยผมเพิ่งเที่ยวมาผมต้องมาเสียเวลาลูกผมก็รออยู่บ้าน
เมื่อเช้าก็ตรวจ โอ้โห
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมบอกให้เขาเลิกเสพแล้วพี่ผมมาขายมาก่อนด้วย ผมโดนหลายคดีด้วย
คุณเอาอะไรมาตัดสินเขาเจอกันทุกวัน
แล้วไม่ใช่แล้วคุณเอาอะไรมาตัดสินเพื่อต้องตรวจผมแต่ไอ้สามคันหน้ารอดอ่ะพี่
เมื่อกี้เก่งก็ไม่ตรวจ
รถเก๋งก็ไม่เห็นตรวจค้นมาเลยถ้ามันขนยาบ้ามาทำไงอ่ะ พี่
เขาใช้ดุลพินิจเอา
อ้าวแล้วดุลพินิจพี่เอาอะไรมาตัดสินผมเอาตัวลายใช่ไหมเดี๋ยวลงโลกโซเชียลเลยคุณเอาตัวลายมาตรวจใช่ไหม
ตัวลายอะไร
หน้าตาผมใช่ไหมพฤติกรรมผมใช่ไหม
โอ้
มาตรวจเยี่ยวใช่ไหมครับพี่ อ้าวผมพูดถูกไหมอ่ะ อ้าวผมแค่ตัวลายพี่ต้องตรวจเยี่ยวผมแล้ว แต่ไอ้สามคันหน้ารถเก๋งถ้ามันขนมาฟอร์จูเนอร์ขนยามาพี่ทำไมไม่ค้นครับ
ให้เขาพูดให้เขาพูด เขาพูด
ทำไมไม่ขอตรวจเยี่ยวผู้หญิงพี่ก็ไม่ตรวจ เนี่ยแถวบ้านผมผู้หญิงส่งยาเพียบเลยพี่ไม่ตรวจ แต่ผมพี่มาตรวจคนตัวลายผมก็งงเหมือนกันแค่ผมตัวลายเนี่ย
เอามีอะไรพูดก็พูดไป พูดหมดยัง
หมดแล้วครับ ถ้าตรวจไม่เจอทำไงพี่
เอาเช็คประวัตินะ
เนี่ย
มาด้วยกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปขายของกัน
ผมไม่เสพหรอกพี่ผมขับรถเป็น 30 40 50 โลไม่แลกอะไอ้ที่เสพยาหรอกยาเม็ดละ20
ผมว่าแล้วบอกมาซื้อพัตเตอร์
บาทเนี่ย
มีอย่างสักสิ่ง ประวัติมีไหมไม่มี เอามาคืนไป
เคพี่